เข้าสู่ช่วงของ Financing นะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับทางด้านคุณกุลยาแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณกุลยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนาชัยค่ะ
ครับผมครับ อยากจะให้มองภาพรวมบรรยากาศการลงทุนหน่อยนะครับ ทั้งในตลาดเงินตลาดทุนนะครับ ตอนนี้ MFC เรามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับมุมมองของตลาดต่างประเทศนะคะ จริงๆก็ต้องพูดกันถึงผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จริงๆ ถ้าเราดูเฟดอะค่ะ มีมติคงดอกเบี้ย แต่ว่าสิ่งที่ส่งสัญญาณออกมาก็คือคาดว่าจะคงดอกเบี้ยสูงต่อเนื่องนะคะ แต่ให้มุมมองทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังขยายตัวได้ดีนะคะ โดยมองว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัว GDP growth ที่ 2.1% นะคะ จากเดิมเนี่ยคาดไว้ที่ 1% นะคะ แล้วก็ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเฟดเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องคงดอกเบี้ยต่อนะคะ เนื่องจากว่าต้องการให้เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยกลับเข้าสู่เป้าหมาย 2% นะคะ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยจะสะท้อนว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้ตลาดมองที่เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็การปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดจริงๆมองว่าปีหน้าจะลดดอกเบี้ย ในช่วงของไตรมาส 2 แต่ตอนนี้เริ่มคิดว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับลดดอกเบี้ยช้ากว่าที่ตลาดคาดก็คืออาจจะเป็นไตรมาส 3 ได้นะคะ
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยสำหรับภาพมุมมองตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเรามองว่าระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะมีแรงเทขาย take profit นะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นอาจจะแกว่งตัวนะคะ เพื่อปรับลงสะท้อนกับมุมมองทิศทางดอกเบี้ยที่อาจจะคง rate ไว้สูงกว่าที่คาดนะคะ ประกอบกับเราจะเห็นว่า bond yield ค่ะ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นสูงนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ในแง่ของราคาเนี่ยปรับลดลงกดดันตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ แต่เราคิดว่าถ้าเกิดเรามองในภาพของ macro เองแล้วเนี่ยการที่เศรษฐกิจสหรัฐปีนี้ค่ะ จะไม่เกิด recession แล้วก็น่าจะยังขยายตัวต่อได้ ตรงนี้เองเนี่ยจะช่วยประคับประคองให้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ย น่าจะฟื้นตัวได้ดีทั้งไตรมาส 3 และไตรมาส 4 นะคะ
อืม
เรามองว่าถ้าเกิดว่า S&P 500 อะค่ะ หลุดลงไปอยู่แถวประมาณ 4,200 4,300 อะค่ะ แล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์อื่นเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เราแนะนำทยอยสะสมหุ้นกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นกลุ่ม
อืม
Quality Growth ก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นสำหรับการลงทุนในประเทศอย่างตลาดหุ้นไทยนะคะ
อืม
ทางมุมมอง MFC เองเนี่ย เรามองว่าระยะสั้นเนี่ยหุ้นไทยอาจจะยังแกว่งตัวได้อยู่นะคะ แล้วก็ไซด์เวย์ด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าภาพระยะยาวเนี่ยเรายังคิดว่าหุ้นไทยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะคะเนื่องจากว่า
อืม
ผลของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ภาพการท่องเที่ยวที่จะมาช่วยนะคะตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นไทยกลับมาฟื้นตัวได้ในช่วงของปลายปีนี้นะคะรวมทั้งปัจจัยราคาหุ้นไทยอะค่ะมันปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้น downside risk ตรงนี้ค่ะมันค่อนข้างจำกัดแล้วก็เรายังมีมุมมองเชิงบวกกับหุ้นไทยอยู่นะคะ
ครับผมครับครับทีนี้นอกเหนือจากปัจจัยที่เราจะต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องของเฟดแล้วนะครับผมอย่างเศรษฐกิจของประเทศจีนหรืออัตราดอกเบี้ยของ ธนาคารกลางยุโรปอะไรต่างๆพวกนี้เราต้องติดตามมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
จริงๆตอนนี้ก็ถ้าเป็นระยะ ตรงนี้เราคิดว่าถ้าเป็นของฝั่ง จีนเองเนี่ย
อืม
นโยบายการเงินเขายังจะต้องผ่อนคลายต่อนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะตรงนี้เองจริงหุ้นจีนเนี่ยเราก็มองว่ามันปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตลาดเนี่ยยังค่อนข้างมี
ครับ อืม
weak sentiment ในเชิงเศรษฐกิจที่เปราะบางแล้วก็มีข่าวลบเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะ
ครับ
ส่วนสำหรับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยหรือว่าฝั่งของธนาคารกลาง ECB เนี่ยถ้าดูจากผลการประชุมล่าสุดที่ ECB ปรับขึ้นดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะแต่ว่าถ้าดูจากโทนเนี่ยคือ ECB เองเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะชะลอตัวกลายเป็นว่าตลาดมองว่า ECB ไม่น่าจะขึ้น rate ต่อไปจากนี้แล้วนะคือใกล้จุด peak แล้วสำหรับมุมมองตลาดหุ้นยุโรปจริงๆเราก็ยังมองเชิงบวกนะคะเพราะว่าหุ้นยุโรปหลายกลุ่มเนี่ยค่อนข้างมี revenue หรือว่ารายได้เนี่ยกระจายอยู่ในทั้งฝั่งสหรัฐแล้วก็ฝั่งเอเชียซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่ได้อิงกับฝั่งของ ภาพเศรษฐกิจยุโรปมากนะคะจริงๆตลาดหุ้นยุโรปก็จะเห็นว่าปัจจัยราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วก็อัพไซด์ยังพอมีให้เห็นค่ะ
ครับผมครับทีนี้ <coughs> นะครับท่ามกลางปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผม AFC เรามีคำแนะนำในการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างครับที่สามารถที่จะให้ผลตอบแทนได้โดดเด่นครับ
ตอนนี้จริงๆเราแนะนำว่าน่าจะเป็นฝั่งของหุ้นกลุ่ม Quality Growth นะคะโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเนื่องจากว่าเป็นหุ้นชั้นนำของโลกแล้วก็ได้รับ
อืมครับ
ตัวประโยชน์จากธีมของ AI ด้วยนะคะโดยเฉพาะหุ้นเทคขนาดใหญ่นะคะตรงนี้เราคิดว่าได้เปรียบในการแข่งขันแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่สามารถพอจะสร้างผลตอบแทนในช่วงที่เหลือของปีประกอบกับราคาที่มันปรับลงมาด้วยนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกับตัว
อืมครับ
growth ของหุ้นกลุ่มนี้ค่ะเราคิดว่ายังมีดีมาหรือว่าความน่าสนใจที่จะกลับเข้ามาซื้อในหุ้นกลุ่มนี้ค่ะ
อืมครับผมครับทีนี้เหมือนว่าหลายคนเองก็พยายามที่จะหันไปลงทุน ในต่างประเทศกันมากขึ้นนะครับผมตรงนี้ทาง AFC เองเนี่ยเรามีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
คือการลงทุนในหุ้นต่างประเทศต้องยอมรับว่าอาจจะมีความผันผวนมากกว่าในประเทศนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าอิงกับหลายๆปัจจัยนะคะ ตรงนี้เราคิดว่านักลงทุนเนี่ยน่าจะจัดพอร์ตการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงนะคะ โดยอาจจะต้องมีการกระจายประเภทสินทรัพย์ ภูมิภาคหรือว่ากลุ่ม sector ให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีทั้งสัดส่วนหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้เข้ามาช่วยปกป้องผลตอบแทนด้วยนะคะ
อืม ครับครับผมครับทีนี้กองทุนที่ MFC วันนี้จะมาแนะนำให้กับนักลงทุนมีกองทุน ไหนบ้างครับ
ก็สำหรับกองทุนที่เป็น flagship ของ MFC แล้วก็เรามองว่าน่าจะมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะ
ครับ
ก็เป็นกองทุน หุ้น Global Equity นะคะ หรือว่ากองทุนเปิด MFC Global Focus นะคะ หรือว่า MGF นะคะ จุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือลงทุนหุ้นเติบโตคุณภาพดีทั่วโลกนะคะ
ครับ
ผ่านกองทุนหลัก Threadneedle Global Focus Fund นะคะ ได้รับรางวัล Morningstar 5ดาว
อืม
แล้วก็จุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือเน้นลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ประมาณ 66% นะคะ
ครับ
ที่เหลือกระจายไปที่ยุโรป 11% ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียนะคะ
ครับผม
ซึ่งอย่างที่บอกคือถ้าเราดูภาพเศรษฐกิจทั่วโลกอะค่ะ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งสุดนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นเองก็เติบโตดีรวมทั้งอินเดียด้วยนะคะ
อืมครับ
ประกอบกับหุ้นที่ลงทุนในกองทุน MGF อะค่ะ เป็นหุ้นชั้นนำที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่น Microsoft Mastercard หรือว่าหุ้น Amazon
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราคิดว่าในแง่ของการลงทุนนะคะ เราแนะนำให้มีหุ้นเติบโตคุณภาพดีทั่วโลกนะคะ
อืมครับ
หรือว่ากลุ่ม Quality Growth เนี่ยติดพอร์ตไว้นะคะ ตรงนี้เราก็แนะนำกองทุน MGF ค่ะ
ครับผมครับอันนี้ลงทุนนี่เราลงทุนในหลายตลาดหลักทรัพย์เลยใช่หรือเปล่าครับผมฮะ
ก็จริงๆก็คือเน้นเป็นหุ้น global equity แต่ว่าตอนนี้คือทางกองทุนเนี่ยจะเน้นลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ประมาณ 60% นะคะ 66% แล้วก็กระจายไปทางยุโรป
อ๋อครับผม ครับ
ญี่ปุ่นอินเดียนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าถ้าเป็นราย sector เองจริงๆเนี่ยเขาก็ลงกระจายทั้งหุ้นที่เป็นกลุ่มเทคโนโลยี หุ้นกลุ่ม
อืม
industrial นะคะ หรือว่าหุ้นกลุ่มธนาคาร ซึ่งตรงนี้ก็เราคิดว่า MGF เนี่ยพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีการกระจายที่ค่อนข้างดีค่ะ
ครับผมครับครับผมเรามีการประมาณการผลตอบแทนบ้างหรือเปล่าครับผม
ประมาณการแต่ว่าถ้าดูจากตัวตลาดแล้วก็ดัชนีนะคะจริงๆเราก็มองว่า
อืม ครับ
upside ในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยน่าจะอยู่สัก
อืม
6-7% แต่ว่าผลตอบแทนก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะคะขึ้นกับตัวปัจจัยแล้วก็จังหวะลงทุนด้วยอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้ค่ะตลาดหุ้นก็มีการปรับฐานลงนะคะเราคิดว่าอาจจะต้องเลือกจังหวะที่มีการปรับฐานลงแรงหรือว่าย่ออีกสักหน่อยค่อยเข้าลงทุนค่ะ
อืมครับ ครับ อืมใช่ครับ ครับครับนอกเหนือจากกองทุนที่กล่าวมานะครับ Global Equity นะครับเรายังมีกองทุน อื่นๆอีกหรือเปล่าครับที่ให้นักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ในช่วงเวลานี้
ก็จริงๆตอนนี้นะคะเราก็ยังมีกองทุนที่
ครับ
เราแนะนำอีกกองก็อาจจะเป็นกองทุน
อืม
M Euro นะคะกองทุนนี้ก็กระจายการลงทุนในกลุ่มของตลาดหุ้นยุโรปนะคะซึ่งอย่างที่บอกคือแม้ว่าเศรษฐกิจยุโรปจะไม่ดีนะคะแต่ว่าหุ้นยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเนี่ยหุ้นชั้นนำเนี่ยเป็นหุ้นที่มีรายได้กระจายอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะมีกระจายรายได้อยู่ที่สหรัฐนะคะอย่างที่บอกคือถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังดีอยู่นะคะเราคิดว่าอย่างตัวตลาดหุ้นยุโรปก็น่าสนใจในเชิงที่ว่าปัจจัยราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะแล้วก็หุ้นเขาก็ค่อนข้างมีหุ้นชั้นนำก็แนะนำได้ค่ะ
ครับ อืม ครับผมครับสุดท้ายนะครับมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ
ก็แนะนำนะคะก็อย่างที่เน้นย้ำก็คือว่าจัดพอร์ตการลงทุนให้กระจายการลงทุนให้เหมาะสมนะคะแล้วก็มีทั้งสะสมในฝั่งของตลาดหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ด้วยนะคะตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อขอรับข้อมูลได้จากบลจ. MFC Asset Management นะคะแล้วก็มีทั้งกองทุนแนะนำแล้วก็มีทั้งpaper หรือ research ต่างๆอยู่ในแอปของเราด้วยนะคะตัว MFC Wealth ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณกุลยาครับ